ตรงตามปกมากครับ สั่งจากจังหวัดอุดรนะครับ ได้จริงครับ
ใครหารถออปชั่นดีๆ ออปชั่นเต็มๆการันตีไมล์แท้ได้ด้วยนะครับ โครงสร้างเดิมๆเปลี่ยนน้ำมันด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับแม็กน้ำมันเต็งรถโปรรถบ้านนะครับรถมือสองคุณภาพดีโปรรถบ้านคอนเฟิร์มนะครับผมวันนี้ผมมีรถน่าใช้คันหนึ่งเข้ามาใหม่ครับ เป็นเจ้า Honda City นะครับ 1.5 SV Top ที่สุดแล้วนะครับ เป็นปี 2015 นะฮะ รถสภาพสีขาวเดิมโรงงานนะครับ มือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ น่าใช้มากๆเลยนะใครหารถเปลี่ยนน้ำมันสักคันหนึ่งออปชั่นเยอะๆนะครับก็มี cruise control มี paddle shift ด้วยนะครับนี่บอกเลยว่าคันนี้น่าใช้แน่นอนนะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมารับชมรีวิวเจ้า Honda City กันนี้ครับว่ามีออปชั่นอะไรบ้างน่าใช้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็สภาพโดยรวมเป็นยังไง มาชมเลยครับ คันนี้เป็นปี 2015 นะครับผมนี่ครับดูจากสภาพโดยรวมได้เลยฮะกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็โลโก้ Honda ชัดเจนมากๆเลยนะครับด้านล่างของเขาจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับผม ตรงไฟตัดหมอกนะครับมีครบเลยนะครับเป็นตะแกรงรังผึ้งสีดำด้านนะครับผม ของเดิมทั้งหมดนะครับไม่ได้มีชุดแต่งใดๆนะฮะไฟหน้าเขานะครับเป็นไฟหน้าเดิมโรงงานไม่มีการแกะมานะครับตัวนี้ปี 15 นะครับยังไม่มีไฟ daytime running light นะครับผม สีขาวครับเป็นสีขาวมุกเดิมโรงงานนะครับผมไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนแล้วก็การันตีว่ารถไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผมคันนี้สเปคยางนะ195 50 R16 นะครับใช้ยางมิชลินนะครับยางปีใหม่นะครับยางปี 2021 โช้คและสปริงนะครับเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับไม่ได้มีการตกแต่งไม่ได้มีการเปลี่ยนนะฮะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงานะครับผมเป็นล้อแม็กเดิมของเขานะครับ อันนี้ก็มีรั่วบ้างตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับดิสเบรกจานเบรกอยู่สภาพเดิมอยู่สภาพดีเลยครับผม ซุ้มล้อต่างๆนะครับพลาสติกสีดำอยู่ครบหมดไม่แตกไม่หักนะครับ กระจกหูช้างด้านซ้ายนะครับเป็นสีขาวเดียวกับตัวรถนะครับตัดด้วยสีดำด้านด้านล่างนะฮะมีไฟเลี้ยวในตัวเป็น LED นะครับผม กันสาดของเดิมติดรถมาครับ4อันนะครับผมของเดิมหมดเลยแล้วก็มือเปิดประตูนะครับจะเป็นโครเมียมหมดเลยครับ4บานกุญแจเป็น smart key เรียบร้อยแล้วนะครับผม ด้านในครับจะมีพลาสติก นะครับ ตัดด้วยหนังสีดำนะครับนี่ดูหนังได้ครับไม่แตกไม่หักไม่ขาดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมสีเงินด้านนะครับนี่ เดิมๆเลยฮะสวยงามประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับไม่เคยถอดไม่เคยแกะมานะครับประตูหน้าอยู่สภาพเดิมนะครับผมประตูหน้าสวยฮะแล้วก็นี่ครับเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คก็กลมเรียงสวยเช่นกันนะครับการันตีว่ารถเดิมอย่างแน่นอน เบาะด้านในนะครับจะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับ Honda City ถ้าเป็นตัว SV นะครับจะเป็นเบาะหนังหมดแล้วนะครับผม แล้วก็พวกตามสครับเพจเดิมอยู่ครบหมดนะของตกแต่งจากโรงงานมานะฮะน็อตประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับเดิมหมดเลยนะครับทั้งบนกับด้านล่างแล้วก็นี่ครับ เขาเรียกว่าเลขเพจตัวถังนะครับผมนี่ของเดิมของเขานะครับไม่ได้มีการแกะไม่ได้มีการถอดเปลี่ยนใหม่นะในเครื่องถังตรงตามเล่มนะครับ ด้านหลังนี้นะครับ พลาสติกสีดำเดิมนะครับหนังเดิมๆอยู่ครบหมดนะฮะไม่ได้มีการแกะไม่ได้มีการถอดไปทำใหม่นะครับผม เม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับเดิมๆเลย ส่วนด้านในนะครับเบาะคนหลังนะครับซิตี้โฉมนะครับเป็นโฉมที่นั่งสบายมากๆนะครับ ข้างในห้องโดยสารกว้างขวางนะครับผม ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมตอนป้ายแดงถึงขายดีนะครับเพราะว่าเนี่ยพื้นที่ใช้สอยมันเยอะมากนะครับแล้วก็มีที่วางแขนด้วย แล้วก็มีที่วางแก้วเรียบร้อยนะครับผม เดิมๆจากโรงงานนะฮะสวยงามมาก ยางหลังฝั่งซ้ายนะเป็นยางมิชลินสเปคเดียวกันเลยครับ195 50 R16 ยางปี 2021 เหมือนกันนะครับ ล้อแม็กปัดเงาอันลอยนะครับผมเบรกหลังน่าจะเป็นดัมเบรกนะโอเคโช้คเดิมทั้งหมดนะครับไม่ได้มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ พลาสติกซุ้มล้อก็ของเดิมอยู่ครบนะครับ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายจะมีอะไรบ้างนะครับด้านท้ายคันนี้นะครับจะมีไฟทับทิมอยู่ด้านล่างนะครับผม เซ็นเซอร์ถอย2จุดนะครับแล้วก็มีกล้องหลังในตัวด้วยนะครับ เดิมๆเลยนะตัว SV จะมีกล้องถอยหลังนะครับผม อ่ะมาดูฝาท้ายกันนะครับผม น็อตฝาท้ายเดิมนะครับผมนี่ฮะแล้วก็ด้านข้างนี้ นะเดิมๆเลย ตะเข็บข้างเดิมหมดนะครับ Honda City นะครับพื้นที่ใช้สอยทางด้านในและด้านหลังนะครับเยอะมากนะครับ เห็นว่าเป็นรถ Eco Car หรือว่า City Car เนาะแต่ว่าพื้นที่ใช้สอยนี่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ วางของได้เยอะมากนะครับ นี่ครับมาดูนี่ มียางอะไหล่ด้วยนะครับยางอะไหล่เดิมโรงงานติดรถมานะครับผมตัวขันแม่แรงอยู่นี่นะครับ สภาพโดยรวมเป็นยังไงนี่ครับซีลกาวเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ ด้านล่างนี้ก็เดิม ทั้งสองฝั่งเดิมหมดนะครับไม่เคยมีการเคาะตัวถังนะครับผมแล้วก็คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับสภาพสวยๆงามๆเลย นี่ฮะเดิมๆสวยๆ มีสปอยเลอร์ท้ายด้วยนะครับตัว SV คันนี้เติมน้ำมัน E85 ได้ E20 ได้นะครับผม Honda ตัวใหม่ๆจะทำเติม E85 ได้หมดแล้วนะครับ มาดูล้อแม็กสเปคยางกันบ้างนะครับยางหลังฝั่งขวานะครับผมยางสเปคเดียวกันนะ195 50 R16 นะครับยางมิชลินปี2021เหมือนกันเป็นเบรกดรัมเหมือนกันนะฮะโช้คเป็นโช้คเดิมเหมือนกันนะครับผมคันนี้ ล้อแม็กก็มีรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงานะฮะ ด้านในครับผมนี่ครับเม็ดอาร์มประตูหลังฝั่งขวานะครับเดิมๆเลยครับ สวยๆงามๆ แผงข้างประตูพลาสติกนะครับหนังเดิมๆนะครับไม่ขาดไม่ยุ่ยนะครับ โอเคเลยสวยงาม นี่ครับผม ประตูหลังฝั่งขวานะครับไม่เคยมีการแกะออกไปนะครับทุกอย่างอยู่สภาพดีแล้วก็นี่ครับ สติกเกอร์ลมยางคันนี้เติมลมยางไนโตรเจนอยู่นะครับ เดิมๆเลยฮะ แล้วก็ เม็ดอาร์คเป็นยังไงบ้างนี่ครับ กลมเดิมเรียงสวยนะครับ รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับการันตีโครงสร้างสวย ฝั่งคนขับนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็จะมี น็อตกระจกไฟฟ้านะครับปลดล็อกประตูล็อกประตูนะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้าออโต้เฉพาะคนขับนะครับที่เหลือเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดา มือประตูเป็นโครเมียมนะครับผมนี่ฮะ สวยๆงามๆเบาะฝั่งคนขับนะครับจะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะแต่จะเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับนี่ ไม่ได้มีการทำขึ้นมาใหม่เลยนะครับสวยๆงามๆเลยนะครับรอยยับมีบ้างตามการใช้งานเนาะ เบาะคนขับก็จะเป็นเบาะแบบปรับสูงต่ำแบบนี้นะครับแล้วก็ปรับพนักพิงตรงนี้ นี่ฮะ แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกตรงนี้ นี่ฮะ เดิมๆเลยฮะ เดี๋ยวก่อนจะไปดูออปชั่นด้านในนะครับผมจะพาไปดูห้องเครื่องของเจ้า City 1.5 คันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างไปชมไหมครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับนี่ก็ ให้ดูสภาพโดยรวมก่อนเลยครับ สติกเกอร์นะครับฝากระโปรงเดิมๆอยู่ครบหมดนะฮะสติกเกอร์คำเตือนสติกเกอร์มอกสติกเกอร์น้ำยาแอร์แล้วก็สติกเกอร์แก้ตัวถังอยู่นี่ครบเลยนะครับ ฝากระโปรงเป็นยังไงนี่ครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับผมทางซอกด้านในก็เดิมหมดเลยเห็นไหมฮะ เดิมหมดเลยนะครับแล้วก็แก้ม เดิมนะ ไม่ได้มีการแกะแก้มมาไฟหน้าไม่เคยถอดนะครับผม ก็นะครับตามเบ้าโช้ค ซีลกาวเดิมอยู่ครบหมดนะครับ อ่ะมาดูฝั่งนี้นะครับผม ฝากระโปรงเดิมเหมือนกันนะครับผมไม่มีการแกะมาซอกด้านในก็เดิมนะครับ แก้มเดิมเหมือนกันนะครับทั้งบนและด้านล่าง ไฟหน้าไม่เคยถอดนะครับ เบ้าโช้คเดิมทั้งหมดนะครับสวยงามเลย คานหน้าเดิมหมดนะครับคันนี้นะครับเราการันตีโครงสร้างนะว่ารถไม่มีชนหนักรถไม่มีน้ำท่วมรถไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับผม มาดูห้องเครื่องกันนะครับคันนี้ห้องเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเครื่องยนต์เบนซินนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับผมเป็นเครื่องยนต์4สูบนะฮะเป็นรถที่เปลี่ยนน้ำมันมากๆเลยนะของเจ้า Honda City คันนี้นะฮะ น้ำมันเครื่องเป็นยังไงบ้างนี่ น้ำมันเครื่องเต็มๆเดิมๆนะฮะยังใสๆยังลื่นๆอยู่เลยเห็นไหมฮะ อยู่สภาพดีครับผมน้ำมันเครื่องคันนี้ ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะเจ้าของเก่าเข้าตรงทุกระยะเลยไม่เคยขาดประวัตินะฮะ สภาพแบตเตอรี่นะฮะเป็นแบตน้ำนะนี่นะอยู่สภาพดีนะครับผม กรองอากาศต่างๆอยู่สภาพโอเคเลยครับแล้วก็ พวกตามปั๊มต่างๆก็คือของเดิมหมดนะครับไม่ได้มีการแบบเปลี่ยนใหม่หรือว่ามีการแบบว่าซ่อมนะครับทุกอย่างก็คือประวัติศูนย์ตรงทุกระยะศูนย์เป็นคนดูแลให้ทั้งหมดนะครับคันนี้เช็คประวัติได้ครับการันตีไมล์แท้ด้วยนะครับผม โอเคครับห้องเครื่องสวยงามขนาดนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องโดยสารด้านในนะครับว่าจะมี option อะไรบ้างไปชมไหมครับ นะ push start แบบนี้นะครับกดไปเลย นิ่งๆแล้วก็แอร์เย็นค่อนข้างไวนะครับสตาร์ทเมื่อกี้ก็เย็นละนะครับผม เลขไมล์นะครับ136,000การันตีไมล์แท้นะครับเอาก็รถประวัติศูนย์ตรงทุกระยะเลยนะครับผม ข้างในถือว่ากลิ่นเบาะต่างๆถือว่าหอมมากนะครับผมคนชอบกลิ่นแบบ กลิ่นหนังกลิ่นเบาะพวกนี้ครับมันบ่งบอกถึงการรักษารถนะครับว่า รถพวกนี้รักษาดีมากนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีไม่เคยจอดตากแดดเลยนะฮะ โอเคโดยรวมเป็นยังไงบ้างนะฮะแอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็กก็มีคู่หน้านะครับฝั่งคนนั่งกับฝั่งคนขับนะครับผม ครบเลยนะฮะก็นี่คันนี้รู้สึกจะมี book service ด้วยนะครับ มีคู่มือครบนะนี่ คู่มือ book service นะครับผม ดูสักหน่อย นี่ครับคันไหนมี book service ผมให้ดูได้หมดเลยนะ ตั้งแต่ระยะหมื่นโลเห็นไหม10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000 80,000 90,000 แสน 101,000 102,000 103,000 104,000นะครับปัจจุบันเพิ่งเข้าศูนย์มาตอนนะครับวันที่15เดือน3นะครับตอนไมล์130,000ไมล์133,000ใช่ไหมฮะแต่ปัจจุบันไมล์136,000เพิ่งเข้าศูนย์มาเองนะครับผม เห็นไหมครับนี่คือประวัติการเข้าศูนย์ของเขานะครับ ตรงทุกระยะอย่างนี้การันตีไมล์แท้แน่นอนนะครับซื้อมารถทุกคันถ้ามี book service ผมให้ดูได้หมดเลยนะฮะ ใครซื้อไปก็รับประกันให้หมดนะครับว่ารถเข้าศูนย์ตรงแน่นอนนะครับ แล้วก็ขับดีด้วยนะครับเจ้าของเก่าอันนี้กระซิบมาบอกว่า ดูแลดีมากๆนะครับ โอเคครับก็คอนโซลด้านในนะครับก็สภาพโดยรวมถือว่าโอเคเป็นพลาสติกหมดนะฮะตรงกลางนะครับจอของเขานะครับจะเป็นจอของตัว SV เรียบร้อยนะฮะจะมีกล้องถอยหลังในตัวนะครับนี่ให้ดู นะฮะนะกดได้หมดเลย แล้วก็เครื่องเสียงเขานะครับ ต่อได้เยอะมากนะครับ จะเป็น FM AM Bluetooth AUX ต่อได้หมดเลยนะฮะ USB ก็ต่อได้นะครับ นี่ มัลติฟังก์ชันครบนะฮะ นี่โอเคเลย ด้านล่างนะครับ เป็นโซนแอร์ แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแอร์ออโต้เลยว่ากันนะครับผมนี่อุณหภูมิจะปรับได้แค่ฝั่งเดียวนะ อันนี้ปรับความแรงนะครับผมที่เป็นโหมดของเขานะฮะด้านล่างนะครับ เป็นปลั๊ก power outlet นะครับ HDMI ก็มี USB ก็มี 2 จุดนะครับผมนี่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ที่วางแก้ว 2 จุดตรงนี้ เกียร์ CVT เรียบร้อยนะครับ ที่วางของสัพเพเหระทั่วไปนะครับ แล้วก็ที่พักแขนของเขาอยู่ตรงนี้นะครับผมเดิมๆเลยนะฮะ มัลติฟังก์ชันพวงมาลัยมี 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ควบคุมสื่อฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับ มีรับสายวางสายอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ฝั่งขวาเป็น cruise control นะ Honda City ตัว SV จะให้ cruise control มาด้วยนะครับผม แล้วก็มี paddle shift ด้วยนะฮะ ออปชั่นถือว่าเต็มมากนะครับพวงมาลัยจะเป็นสปอร์ต3ก้านนะครับผม นี่คือของเดิมของเขาสวยงามมากๆนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีมากเลย ออปชั่นเพิ่มเติมก็จะมีพับกระจกหูช้างอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีโหมด eco ด้วยนะครับผม โอเคครับ ออปชั่นโดยรวมก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ใครหารถที่ออปชั่นแบบเต็มๆนะฮะใช้งานง่ายๆนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันของเจ้า Honda นะฮะ City ก็เป็นคันหนึ่งครับที่ตอบโจทย์นะครับผมเพราะว่าเป็นรถที่เครื่อง1,500เองเนาะเขาก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับ แล้วก็ขับดีด้วยพื้นที่ช่วยตอบมันค่อนข้างเยอะนะครับ พื้นที่ด้านหลังก็กว้างขวางนะครับ นั่ง4คน5คนสบายเลยนะครับ ไม่อึดอัดนะครับ แล้วก็อัตราเร่งต่างๆ ก็ไม่อืดนะครับ เครื่อง1,500 4สูบด้วยนะครับ โอเคครับ ราคาเท่าไหร่ครับขอติดตามต่อไปนะครับผม ไปเลย Honda City นะครับ 1.5 SV ปี 2015 คันนี้ผมขายราคาเพียงแค่ 439,000 บาทนะครับผม รถบ้านมือเดียว ป้ายแดงประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะครับมี book service ให้ดูเลยนะฮะ การันตีไมล์แท้แน่นอนนะครับผม สนใจซื้อทำยังไงครับ หากซื้อสดนะครับและไม่สะดวกเดินทางมารถเองใช่ไหมครับ สามารถชำระเงินครบครับ และแชร์ location มาครับ ทางร้านนะครับ มีบริการส่งรถตรงถึงหน้าบ้านนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่ไกลแค่ไหนก็ซื้อรถได้นะครับเราบริการส่งรถด้วยรถสไลด์นะครับ สไลด์ออนไปส่งตรงถึงบ้านเลยฮะ อยู่ที่บ้านรอรับรถได้เลยครับ จากไฟแนนซ์นะครับ โอนมาจำจองเข้ามาครับ ทางร้านจะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์โทรติดต่อเพื่อเซ็นเอกสารนะครับ อยู่ไกลแค่ไหนก็ซื้อรถกับทางโปรรถบ้านได้นะครับ จะมีเจ้าที่วิ่งไปเซ็นเอกสารถึงบ้านเลยนะฮะ เอกสารครบไฟแนนซ์ผ่านครับ ก็รอรับรถที่หน้าบ้านเลยครับ เราบริการส่งรถตรงถึงหน้าบ้านเหมือนกันนะครับผม ซื้อรถออนไลน์ง่ายเลยกับทางรถโปรรถบ้านนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครบทุกช่องทางเลยนะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของทางการโปรรถบ้านนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมแม็กนามาก็เจ้า Honda City SV คันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ใครหารถออปชั่นดีๆ ออปชั่นเต็มๆ การันตีไมล์แท้ได้ด้วยนะครับ โครงสร้างเดิมๆ เปลี่ยนน้ำมันด้วยนะครับรีบติดต่อเข้ามานะครับ เพราะว่า City คันนี้สภาพแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ